อ่ะสวัสดีครับพี่กรุง
อ่ะ สวัสดีทิป
ครับ อ่านี่ทำอะไรครับกำลังจะประกอบตู้
อืม อ๋อ ก็กำลังจะ เอ่อ เตรียมอุปกรณ์
อ๋อ นี่คือ พี เอส สิบสอง
อ่าใช่
สิบสองนิ้ว
ใช่
ไหนดูหน้าตาตู้
ก็คือกำลังจะเตรียมอุปกรณ์ เอ๊ะเราต้องใส่อะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ พี่กรุง เดี๋ยวนะผม
อ่ะ
ผม ผมถามแทนลูกค้าเลย
เออ
ตัวซับเสียงก็ไม่มี
ไม่มี
นี่ network ก็ไม่ใส่
อืม คัน
จริงป่ะ
<laughs> ไม่รู้ดิก็
นี่ network ก็ไม่ใส่จริงเหรอ
อ่า ก็ไม่ได้ใส่
อ่าฮะ
เราเรากำลังจะดูว่าตู้เนี่ยเวลาก่อนเราจะมาประกอบเนี่ย ก็คือเราจะต้องใส่แผ่นเพจ
อืม อ่า แค่แผ่นเพจเอง
แผ่นเพจเหล็ก
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเบ้าเสียบ
อ่า มีเบ้าเสียบอ่า
อ่าเบ้าเสียบเป็นเป็นเหล็ก
อ่า
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิปแป๊บหนึ่ง
นะฮะ อ่า นะครับ
เออ
นี้เราจะมาดู
เราก็จะบอกว่าอ้าวตู้ พี เอส มีซ้ายขวา
อ่า
ยังไงนะ
อ่า
อ่า
ฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ที่ลองวางดูมันมีช่องลมซ้ายขวา
นี่ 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 นี่นะครับ อืม นี่นะนี่ซ้าย
ก็
นี่ขวา
อ่ะ
นะครับ
ก่อนที่เราจะประกอบดอกลำโพง
อืม
เราก็เตรียมอุปกรณ์ก่อน
อืมก็นี่
นะ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเดินสายอ่า
ที่ร้านใช้แบบนี้ ใช้แผ่นปริ้นแบบนี้
อ่า อ่าสะดวกง่าย
นะฮะ
ง่ายต่อการใช้งาน
อ่า
ก็อะไรก็ที่เป็นประโยชน์กับคนซื้อมากที่สุด
ครับ
นะ และอันนี้ก็เอาไว้เสียบข้างใต้
ครับ
นะคะ เนี่ย
อ่า
เอาไว้เสียบข้างใต้ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ตู้เป็นไม้อัดนะคะก็สามารถที่จะโดนน้ำโดนขี้นก
ครับ อืม อืม โดนได้อะไรได้
โดนขี้นกก็สามารถที่จะเอาผ้าแล้วก็มาเช็ดเช็ด
อ่า อ่า
แค่นั้นเอง
คืองี้ เอาง่ายๆสั้นๆ
อืม
ไม่ใส่ network มาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
แล้วเสียงเนี่ย สู้กับ ใช่ อย่าใช้คำว่าสู้กับ
ไม่ใช้คำว่าสู้ใช่
คนที่ใส่ใส่ network แล้วมันเป็นยังไง เหมือนกันไหม
เอ่อ อย่างนี้ คือประเด็นที่ เอ็ม ซี มีจุดยืนและตรงไปตรงมาชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มแล้วเนี่ยคือเราบอกแล้วว่าเป็นความเหมือน
อ่า อ่า อืม อืม อืม
แต่ไม่แตกต่าง ความเหมือนที่ไม่แตกต่าง
อืม ก็คือเสียงเหมือน
อ่ะ เสียงเนี่ย โอเค เพลงอ่ะมันดังอยู่แล้วแหละแต่มันจะดังอย่างเดียวหรือมันจะดังอย่างเพราะ
เออ เออ
ไอ้ดังอย่างเดียวเนี่ย เราก็บอกมาแล้วว่ามันเป็นแนวเครื่องไฟ
เออ
มันก็จะเปิดแล้วดังอย่างเดียว
เออ เออ
นะคะ
อ๋อ ก็คือ
นึกออกนะ
ไอ้คำว่าเหมือนของพี่กรุงนี่คือเสียงอะออกมา
อ่า
เสียงออกมา แต่แตกต่าง
ใช่เสียงออกมาเสียงเพลงออกมา อ่า
อ่า
อ่าแต่แตกต่างคือ
ต้องอธิบายก่อนไง แตกต่างคือ
แนวดนตรีดังไพเราะเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นแนวดนตรี
อ่า
แนวเครื่องไฟก็คือแนวเครื่องไฟ
อ่า
ไม่งั้นเขาจะไม่ไม่มาแยกประเด็นออกมาเป็นสองประเด็นว่าแนวเครื่องไฟกับแนวดนตรีแล้วมันดังแตกต่างกันยังไง
ครับ ครับ อ่า
ซึ่ง เอาโอเค แนวดนตรีเมื่อสมัยก่อน
อืม
อาจจะต้องใช้ mix กับ อี คิว
อ่า
network ร่วมด้วย
อ่า
แต่เมื่อถึงยุคปัจจุบัน
อืม
ซึ่งจังหวะมันเหมาะเจาะ
อ่า
ก่อนหน้านี้ที่เราทำมาเนี่ยยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าเออ pre cross มันจะพัฒนามานึกออกปะ
ก็คือตัวง่ายๆก็คือตอนแรกๆพี่กรุงก็ใส่
อ่า อ่า
ก็คือยอมรับก็ใส่เออ
ก็ใช่ก็ใส่ก็คือทำตู้มามันก็ต้องใส่
มันก็ต้องใส่ไม่นั้นมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
อ่าต้องใช้ mix ต้องใช้ อี คิว เราผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วเราผ่านอนุบาลมาหมดแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วเมื่อวิวัฒนาการมันผ่านพ้นไปเนี่ย
อืม
คือ pre บวก cross
อืม ก็ pre-cross
อ่าเป็น pre cross อ่า
ทุกวันเนี้ย แหละ อ่า
network คืออะไร
เออ
ย่านคือแยกเบสกลางแหลมเพื่อให้ชัดเจนถูกปะ
อ่า อืม อืม
แต่ตอนนี้ pre cross มันตัดความถี่มาแล้ว
อืม
มันตัดมาให้แล้ว
อ๋อ มันเหมือนกับว่าท่อหนึ่ง
บอกเลยว่าตัดมาให้แล้ว
อ่า ตัดมาแล้ว
ฟังให้ดีตัดมาให้แล้ว
เออ อ่า
คือเราเลยไม่จำเป็นต้องใช้
ก็คือง่ายๆก็คือว่าสัญญาณมันออกมา ผมไม่รู้หรอกว่าเสียงแหลมออกมากี่เฮิร์ตซ์เสียงกลางออกมากี่เฮิร์ตซ์ไม่รู้หรอกแต่สมมุติว่า
อ่า อ่าใช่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 
pre-cross อ่ะมันเอามันเอาสัญญาณเฮิร์ตซ์ออกมาวิ่งมาที่กลางแหลมแต่ถ้าเกิดมันมาโดนตัวกรองที่
อืม
network อีกทีมันก็ยิ่งเพี้ยนเข้าไปกันใหญ่
ว่าแยกไปเลยเพี้ยนกันไปเลย
อ๋อเขาถึงใช้
แยกไปเลย
อี คิว มาอีกอันนึงเพื่อที่เติมและลด
อ่า อ่า
ด้วยใช่ไหม
ได้ อ่ะใช้
อ่า
mix เพิ่ม เราถึงได้บอกลูกค้าว่าถ้ามี mix อยู่เดิม อี คิว อยู่เดิม เอามาใช้ร่วมกับ pre cross ได้มันไม่เป็นไร
งั้นแสดงพี่กรุงกำลังจะพูดว่าสิ่งที่พี่กรุงทำเนี่ยพยายามที่จะลดอุปกรณ์และลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าทั้งหมด
ใช่ ใช่ แล้วก็
ใช่ไหม
ลดความจำ
ลดความจำ
อ่า เวลาเราตื่นเช้ามา เราไม่ต้องไปนั่งจำว่าเราเราสามารถที่จะเล่นได้เลยไง
อ่า
ฟรีสไตล์
อ่า
คือสไตล์ของเราคือตอนเช้าเราอยากฟังเพลงก่อนไปทำงานถูกปะเย็นเรากลับมาเราก็อยากฟังเพลง
ครับ ครับ ถูก เออก็แค่
นั่งกินข้าว
กดสวิตช์ทีเดียวแล้วก็ฟังฟังไป
อ่า ใช่ คือเราไม่ต้องมานั่งปรับ mix นั่งปรับอี
เนาะ อืมก็จริงนะ
คิวอ่า
อ่าฮะ
แล้วเราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย network เนี่ย ถ้าลูกค้า
อืม
ไม่ไม่คิดว่ายึดติด
อืม
เราก็ไม่ได้ติดให้ แต่ว่าถ้าเมื่อฟังเมื่อไหร่ที่มาฟังแล้วเปรียบเทียบกัน
อืม อืม
เขาเห็นแหละ เขาฟังแล้ว
อ่า
ฟังแล้วว่าโอเคใช่
คืองี้ คือพี่กุ้งกำลังจะบอกว่า เอาผมอันนี้ อันนี้ อันนี้ผมอยู่ด้วยนะ มีลูกค้าคนหนึ่งเขามา
อืม
เขาบอก โอ้โห ตู้ทำไมดังเพราะจัง
อ่าอ่า
ใส่ network อะไร
อ่า
อ่า พี่แกเขาก็บอกว่า โอ้ ถอดตู้ออกเลย
อ่า
ก็ไม่ได้ใส่ เขาก็ยังงงอยู่ว่า
ใช่
เอ้ยทำไม เสร็จก็ก็เลยคุยไปคุยกันมา ก็บอกเหตุผลเดียวกับพี่กุ้งว่า
ใช่
เรามี pre-cross
อืมซึ่งตัดความถี่ไปเรียบร้อยแล้วใช่
ที่จัดการ ทั้งหมดให้แล้วเออ ดังนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วคลิปเนี้ยจะขายจ๋าเลยก็ได้ ก็คือว่าจริง
อืม
ๆ แล้วว่าพี่กรุงอ่ะไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ network
อืม
ลดอุปกรณ์
โลกอ่อน
ลด mix ลด อี คิว ออกไปให้เหลือ
ใช่
pre-cross ดังนั้นก็คือ
ใช่
pre-cross นี่คือพระเอกของร้านนี้แล้วแหละ
ใช่ ใช่ ก็คือเราก็
นะ สามพันห้าครบชุดไม่รวมส่ง
เราเราถึงได้บอกว่าบางที
ใช่ไหมราคาถูกไหม
ใช่
สามพันห้าครบชุด
ใช่พร้อมสายสัญญาณ
ไม่รวมส่ง
ไม่รวม
ไม่รวมนะ ไม่รวม
อ่ะ
โอเค
เราถึงได้บอกไงว่า Pre-cross เนี่ย
อืม
พอพัฒนามาแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงยุคที่เราเข้ามาลง YouTube พอดี
อืม
ลงคลิปพอดีเพราะเพราะงั้นก็คือช่วงจังหวะที่มันเหมาะเจาะเนี่ย
อืม อืม
มันเลยกลายเป็นว่า เอ็ม ซี ทำอะไรทำไมมันถึงดังไพเราะแล้วทำไมคนอื่นเขาก็บอกว่าเขาของเขาก็ไม่ได้ดังอย่างเดียวของเขาก็ดังเพราะ
อืม อืมเราก็ไม่ได้ว่า
ก็คือของเขา
แล้วของเขาก็ดังเพราะอ่า
อ่าใช่มันแล้วแต่หูคนฟังไง
อ่า แต่ผมก็ผมกำลังจะบอกว่า ใช่สมมุติว่าถ้าสามหมื่นห้ากับสี่หมื่นแล้วถ้าดังเหมือนกัน แล้วเล่นง่ายกว่าอะไรง่ายกว่า คุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าเอาอันไหน
ใช่ ใช่
เนาะเอางี้ดีกว่า เราพูดแบบเป็นกลางๆอย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช่ ใช่ การการจะลดทอนเวลาให้เราได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า
อ่าฮะ อ่า
มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเวลาเราซื้อเครื่องเสียง
เออ
แล้วอุปกรณ์ที่คุณใช้เนี่ยมันสามารถที่จะลดลงไปแล้วเหลือน้อยลงทำให้มันเสียงดังเพราะขึ้นมาเลยอย่างนี้มันจะดีกว่าง่ายกว่าเวลาเราหมดไป
อืม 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 มันเป็นง่ายกว่าเนาะ อืมเนาะ ใช
นะคะ
่
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ว่าคุณจะมีหลักการหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ถามว่าถึงการใช้งานจริงคุณไม่สามารถที่จะทำได้
อืม อืม
ลำโพงเวลาคุณตีวัตต์คุณตีวัตต์เกินอยู่แล้ว
อืม
คุณดูที่ gain power เป็นหลัก
อืม
เราเราบอกเราบอกก่อนด้วยเราบอกว่าดูที่
อืม
gain power เป็นหลักคุณจะใช้งานจะกี่ใบจะกี่นิ้ว
อืม อ่าฮะ
คุณต้องบอกให้เราทราบเพราะงั้น
ครับ
power เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานถูกไหมอ่าอันนี้คุณเถียงเราได้ไหมล่ะว่าทำไมคุณจะต้องไปดูที่
อืม ครับ ครับ
power เป็นหลัก
อืม
อ่าเราไม่ได้ดูที่ดอกลำโพงนี่
เออ
ว่ากี่วัตต์
เออเราไปดูที่ power
ถูกไหมอ่า ลำโพงคุณจะตีกี่วัตต์ก็ได้เออแหลมคุณจะตีกี่วัตต์ก็ได้แล้วคุณจะมามาเลือก
เนาะ อืม ก็จริงอ่ะ
network ยังไง
อืม อืม
ให้มัน match กับเอ่อตัวดอกลำโพง
อืม
ถูกปะ
ถูก
อ่าอันนี้ก็คือเราพูดถึงตามหลักการที่ใช้งานจริง
นะครับ อืม
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งคือ เอ็ม ซี เนี่ยอาจจะอาจจะด้วยที่เราเป็นหน้าร้านเล็กๆ
อืม
แต่ว่าเรารับซ่อมลำโพง
อืม
อย่าลืมนะคะว่าเรารับตรวจเช็ค power
อืม
อ่ะรับตรวจเช็คเครื่องเสียงที่มีปัญหา
อืม
มาเพราะฉะนั้นก็คือการที่เราได้เปรียบก็คือตรงจุดนี้
ครับ
เราสามารถที่จะรู้พฤติกรรมของคนซื้อที่เล่นผ่านๆมา
อืม อืม
แล้วก็สามารถที่จะรับรู้พฤติกรรมของคนซื้อว่าครั้งต่อไปเขาควรที่จะเลือกซื้อเครื่องเสียงชนิดประเภทยังไง
อืม อืม
นะคะให้เขาใช้งานได้ง่ายนะคะก็คือปัญหาพวกนี้ที่มาเนี่ยก็คือลูกค้าที่มาหน้าร้านทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเอาเรื่องมาพูดขี้โม้ขี้คุยซีซัวหรืออะไรนะคะเราเราคุยกันเรื่องจริง
เนาะใช่ใช่ใช่ก็ต้องพูดกันจริงๆอะเนาะ อืม
นะคะเราประสบมาแล้วเราถึงได้เอามาเล่าให้ให้ฟังได้
อืม
นะคะไม่งั้นเราก็คงไม่กล้าพูดก็เราก็อยากจะฝากเอาไว้ใครมีปัญหาก็โทรมา
เนาะ ครับ ครับ
ปรึกษา
เนาะ
นะคะก็เราก็จะบอก เรารู้เราบอกหมด
อืม
อ่าแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่โทรมาเนี่ยก็คือ
อันไหนคุ้มไม่คุ้ม อันไหนควรทำ
ใช่
อันไหนไม่ควรทำก็นะ
ใช่ใช่แล้วครั้งต่อไปจะซื้อเลือกซื้อยังไง
อืม
อ่าแล้วอย่าไปมองว่าลูกค้ามาถึงถามดอกลำโพงกี่วัตต์อ่ะดูเอาเองแล้วกันนะคะว่ากี่วัตต์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็เคยบอกแล้วว่าดอกลำโพงมันตีวัตต์ไม่เต็ม
อืม เนาะ อืม
อ่าก็เราก็ฝากเล็กๆน้อยๆเอาไว้เพราะว่าดอกลำโพงที่กินวัตต์
ครับ อืม
อ่าเราก็พูดเอาไว้ว่าดอกลำโพงมันกินวัตต์ก็มีไม่ใช่ไม่มี
เนาะ อืม ครับ
นะคะก็เราก็พูดได้เกริ่นมาทั้งหมดทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าการที่เรากลับมาพูดคุยซ้ำให้ฟังเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็กลับมาย้อนกลับมาปัญหาเดิมๆอ่ากลับมาที่คำถามเดิมๆ
อืม อืม
ซึ่งเราก็อธิบายกันอยู่ตลอดเวลาหลายๆคนหลายๆคนขายที่เขาอธิบายก็บางทีการใช้งานที่ยังไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ลองพิจารณาดูแค่นั้นเองนะคะก็ขอบคุณนะคะ
อืม ครับ นะครับ ครับผมโอเค ครับ